สวัสดีครับเจเองนะฮะ วันนี้มาตามชื่อคลิปเลย ถ่ายวิดีโอในมุมมองใหม่ที่เยาวราชนะครับ ชื่อคลิปอาจจะดูงงๆนิดนึง แต่ถ้าดูไปเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้าใจแล้วก็ได้ไอเดียในการถ่ายวิดีโอมาเองนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นการถ่ายวิดีโอในมุมมองทั่วไปมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบมี movement กล้อง pan ซ้าย pan ขวาหรือว่า tilt up tilt down คลิปนี้เจก็จะมานำเสนอในอีกมุมมองหนึ่งที่เราเนี่ยอาจจะไม่ทันได้สังเกตหรือว่ามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า นั่นก็คือการถ่าย slow motion ถ่าย slow motion มันดีไง ข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือ การที่เราได้หยุด moment นั้นไว้แค่เสี้ยววินาที มันก็สามารถทำให้วิดีโอดู Impact ดูขยี้ภาพที่เราอยากจะเน้นได้นะครับ ที่สำคัญเลยเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นไฟล์วิดีโอด้วย มันก็สามารถนำไปต่อยอดอะไรอย่างอื่นได้อีกมากนะครับ และไม่ใช่ว่าใครๆก็จะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ แล้วก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าต่อให้ใช้ซอฟต์แวร์หรือว่าใช้แอปยังไง ถ้าถ่ายมาแล้ว frame rate ไม่ถึง มันก็ slow motion ได้ไม่ smooth นะครับ และคลิปนี้นะครับเจก็มากับ OPPORENO สี่ ที่มีกล้องด้านหลัง สี่ ตัว ตัวมือถือมี สอง สี มีทั้งสี Space Black และสี Galactic Blue OPPORENO สี่ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถถ่าย slow motion ได้สูงสุดที่ เก้าร้อยหกสิบ frame rate เลยนะครับ ภาพมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อะไรนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เยาวราชซอยสิบเอ็ดนะคะ
เยาวราชซอยสิบเอ็ด นี่คือเดี๋ยวเราจะถ่าย slow กันตรงนี้ นี่ฮะไม่ทันแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราปั่นกัน ป๊าบเดี๋ยวขึ้นตาเยี่ยมครับตอนนี้เราเดินเข้ามาซอยแปลงนาม
ใช่เราก็เดินมาเรื่อยๆจนไม่รู้ว่าจะไปร้านไหน
ไม่กินไม่รู้จะกินอะไรแล้ว
ไม่กินอะไรแล้ว
เราเลยกินเนี่ยแล้วกันเนี่ยน้ำเต้าหูเฮ้ยใช่ป่ะ
เต้าหู้ให้
น้ำเต้าหู้เออว่า
เฮ้ย
เต้าหู้น้ำเต้าหู้ไงเออ
น้ำเต้าหู้
ไม่ใช่เต้าหูซะหน่อย <laughs> พูดอ่ะน้ำเต้าหู้ไหนๆก็มาแล้วไปกินกันหน่อยไป เออไปไป
จู่ๆก็อยากกินเฉยเลยน้ำเต้าหู้งง
เอออยู่ๆก็อยากกินเฉยเลย เยี่ยม สวยครับผม
ผมกินแล้วนะ
insert ครับ insert ชิมแล้วนะครับ อืม มันก็คือน้ำเต้าหู้แบบหวานน้อยแล้วก็มีความเป็นสมูทตี้เกล็ดหิมะ
มันเย็นนะ
มันเย็นกินแล้วสดชื่นว่ะ ก็ <gasps> กั้นหายใจ แล้ว
ว้า
เอาละฮะนี่ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับ การถ่ายวิดีโอในมุมมองใหม่ๆที่
ที่เยาวราช
แล้วก็เป็นไงบ้างสำหรับโหมดนี้
ก็รู้สึกว่ามันทำให้รูปของเราหรือว่าวิดีโอของเราดูน่าสนใจขึ้นเพราะปกติแบบว่าเวลาเราถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมมันก็แบบว่าอย่างตอนผัดอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะนิ่งใช่ไหมมันก็ดูแบบว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่อันนี้มันก็ดูแบบว่า
อ่า มี
ดูมี movement
อ่า slow motion แล้วก็มันก็เน้นพวก
เออใช่ใช่ใช่
element ข้างใน
ใช่เหมือนเราขยี้อะตอนที่แบบกำลังผัดแล้วแบบเห็นไฟลุก
อืมใช่นั่นแหละครับ
ใช่
ก็อยากให้ลองไปเล่นดูกันได้นะครับสำหรับ OPPORENO สี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์
Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ